จักจั่นซื้อจักจั่น
กินแล้ว
เออมีจักจั่นเฉยๆเนาะ
ซีมแน่หวานหวานๆได้
มีจักจั่นเชยเนาะ
โตตัวเล็กตัวละร้อย
เจ็ดสิบโตต่อสาวพัน
ตัวตัวสองพัน
มักสลีมักสลีเหรอ มักสลีเหลืองหรืออันนั้น ขาว
รับเองมา
สลีขาว
คือแม่ท้องมัน
เมื่อทอดใส่ไข่
มักแตงน้อยก็ได้มักแตงน้อยนะ
นับคักนับแน่เลยเด้
กินกันน่ะแซ่บ
อ
เจ็ดสิบได้บ่จักมาแต่ว่า
เติมให้ก่อนได้ไหมจากสองโตเจ้าก็ได้ เติมเจ้าเจ้าว่าจะสิเติมผักติ้วให้ข่อย <laughs> ข่อยจะมากินกับป่นจักจั่น ซื้อจักจั่นเมื่อป่นพี่น้อง มันสิพอกินอยู่บ่นี่สาวพัน ตำดิบ
อืมตำ
ตำใส่มะม่วงนี่
มาจันคอก็เลือกคักแต่นะก้อยดิบนะจ๊ะ ไอ้บ่ได้ข่อยเอา
เลือกเอาเองเพิ่น
เลือกเอาตัวแม่
ข่อยสิเมื่อขัวแล้วจังตำ เด็ดถุงหนึ่ง กินเที่ยงพี่น้องกินเที่ยง
จักโตจักพันบ่
ได้เรียบร้อยเนาะ
จักจั่นพี่น้องซื้อตอนเลิกเรียน มาเด็ดปีกเด็ดหยังแล้ว เจ็ดสิบโตสาวพันกีบ ก็พอดีกินอยู่พี่น้อง สิตำสิขั่ว ขั่วแล้วก็สิตำป่นตำแจ่วหั้นนะ กินเที่ยงเพราะยังบ่ได้หยังกิน แม่ค้าเพิ่นแถมผักติ้ว กินกับ กินกับป่นจักจั่นพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อว่าสิเป็นตากินบ่ สบายอีกเทื่อหนึ่งพี่น้อง สิป่นจักจั่นสู่กิน สิป่นจักจั่นให้เบิ่งหากก็เลิกเรียน เรียนคาบเช้าตอนบ่ายก็ไปใหม่อีกพี่น้อง ซื้อน้ำมันแม่ค้าอยู่หน้าโรงเรียน เจ็ดสิบพันกีบ ได้หยิบหนึ่ง อิหยังกระแพงไปพี่น้องเอ้ย แถมผักติ้ว ผักติ้วอ่อนๆกินกับป่นจักจั่นคือสิเข้ากันอยู่ บ่ได้ซื้อผักกระโดนเพราะบ่ได้ไปตลาด ก็เลยได้ผักติ้วแล้วก็ เก็บผักหอมทางหลังบ้านนี่แหละที่ปลูกไว้มาใส่ ติดตามเบิ่งเด้อว่าสิเป็นตากินบ่มื้อนี้ส่วนนั้น สเตียมากินน้ำเพิ่นกำลัง สิเลิกเวียกแล้วเพิ่นสิมาแวะกินน้ำพี่น้องถ้าเบิ่งเด้อ ก็สิคั่วใส่กันเลยกับผักบัวที่จะป่นใส่กันนี่เนาะ จะมีผักบัวผักเทียม เครื่องประกอบกับบ่หลายดอก ใส่ตามที่มีพี่น้อง เอาผักบัวผักเทียมแล้วก็เก็บผักหอมหอมอยู่หลังบ้านนี่แหละ เสียงอาจจะคอยหน่อยเด้อขอโทษหลายๆผู้ใดว่าบ่ได้ยินเสียงคอย ไมค์ก็ยังบ่ได้มีจักสิไปหาซื้ออยู่ไสยังบ่ได้มีงบพี่น้องเอ้ย รหัสพินรหัสหยังก็ยังบ่ได้ได้ก็เลยว่าถ่ายลงไปก่อนซื่อๆไปเบิ่งมื้อก่อนน่ะอยู่ไปรษณีย์ก็ ยังมิดสม้อยอยู่มันก็คือจะว่าขอไป สองสาม รอบเลยได้ก็คือบ่เห็นมา ใส่ที่อยู่ก็คือจะว่าใส่ที่อยู่ถูกอยู่ ก็งงคือกันบ่เห็นหยัง ก็ท้อใจอยู่บางเทื่อก็ ก็ลงๆไป ยามนั้น เอฟ ซี เพิ่นลืม ก็อาทิตย์หนึ่งลงเทื่อหนึ่งสองเทื่อเพราะว่าให้มันมีการเคลื่อนไหวแน่เนาะคือช่วงหนึ่งบ่ได้ลงโดนแล้วก็ บ่มีไผเข้าเบิ่งเลยลงไปคลิปก็อ่ะ สงสัยเขาเลิกติดตามแล้วบ่วะ ก็เลยหาแนวลงถ่ายถ่ายอัน อันหนึ่งสองอันแล้วก็ลงพี่น้องเอ้ย ฝากติดตามคือเก่านี่เด้อไผมีคำแนะนำเฮ็ดแนวใดอัน จั่งสิได้รหัสพินรหัสหยังหรือว่าใส่อันพาสปอร์ตบ่หรือบัญชีบ่เฮ็ดแนวใดก็ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่พี่น้องเอ้ย ก็อยากปึกอยากหยังอยู่ใดบางเทื่อก็ได้ คั่วใส่กันกับ ผักบั่วผักเทียมเลยเพราะว่ามันบ่ได้ดังไฟสิคั่วใส่เตาแก๊สเลยพี่น้อง สวยถ้าหมู่มาอยู่เพิ่นเอามะกอกบางอย่างมาสิใส่มะกอกนำ ตำใส่กับมะกอกกับหยัง กินกับผัก ก็คือสิเข้ากันอยู่ เจ๊อำมาลาเพิ่นส่งข้อความมาเพิ่นว่า เพิ่นสิออกโรงหมอมื้อนี้หมอให้ออกมื้อนี้สิเมือ เมือรักษาตัวอยู่บ้านเนาะ ก็เออดีใจเราเราดีขึ้นหั้นนะเห็น เพิ่นส่งข้อความเสียงมาเพิ่นว่าถึงสิเมือบ้านหมอให้เมือมื้อนี้ ไปมื้อวานเห็นไปเห็นเพิ่นทำอิฐก็อื้อ จนตกใจเห็นเพิ่นนอนเนาะตอนเพิ่นนอนเพิ่นยังบ่ตื่นเด้ตอนไปฮอดนะ คิดว่าเพิ่นนั้น อาการเพิ่นบ่ค่อยดีบัดเพิ่นรู้เมื่อแล้วเพิ่นก็เออเห็นเพิ่นยิ้มได้หมอปลด สายน้ำเกลือสายหยังแล้วก็เออเห็นเธอยิ้มได้เธอ เล่นนำได้เว้านำได้แล้วก็ ก็ถือว่าดีใจ เห็นนางดีขึ้น ก็พู้นละมีเวลา วันเสาร์วันอาทิตย์พู้นละถ้าได้ ว่างๆก็สิ ขี่รถลงเมือบ้านเมือไปยามเพิ่นไปเสาร์กลับอาทิตย์แหละพี่น้องวันจันทร์ก็ จันทร์ถึงศุกร์นี่มันเรียนปกติ มันก็เลยว่า ขาดบ่ได้นะช่วง เวลามีน้อย โดยถ้าเบิ่งพี่น้องสิป่นจักจั่นให้เบิ่งเป็นตากินบ่หรือเป็นตาถิ้ม ขั้นตอนแรกเราก็จะคั่วก่อนนะพี่น้อง คั่วให้มันสุกซะก่อน บางคนเขาก็บ่มักคั่วเขาก็จะตำ ตำดิบเลยหั้นนะ ผู้ใดเคยกินแมงจักจั่นแหน่คนบ้านนอกคือบ้านนอกบ้านนานี่ก็คือสิเคยกินอยู่ ในเมืองเขาก็บางคนเขาก็บ่กิน บางคนก็จะเป็นภูมิแพ้เนาะ แพ้เกี่ยวกับแมงไม้แมงหยังต่างๆนี่กินแล้วก็ผื่นขึ้น สำหรับผู้ข้าเองนี่แพ้ภูมิ กินได้เบิด แต่อย่างน้อยก็ถือข้าวไปพร้อมไปติดอยู่โคกแล้วก็ถือแจ่วไปนำกินเลย กับอำมาลานี่แหละพี่น้องเอ้ยหาจักจั่น ยามนี้แหละมันเริ่มมีแล้วฝนตกแล้วจักจั่นก็ออกแล้ว ไปเจาะอันยางโพยางไห้อะไรเฮ็ดตังติด บ่จักติดผมบ่จักติดทรงติดเสื้อ เปื้อนว่าซั่นแล้วคันยามมันหาจักจั่นนี่ สภาพบ้านนอกหั้นแหละพี่น้องเอ้ย คั่วให้มันสุกซะก่อนค่อยมาตำโอ้ย อันนี้คือเราคั่วเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง คั่วสุกเรียบร้อยแล้วตัวนี้ แล้วเราก็จะตำ ตำมะเผ็ดก่อนนะเบื้องต้นก็ได้ สิตำให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ขั้นตอนการตำได้กินปีละเทื่อบางปีก็เราบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย มาอยู่ในเมืองนี่ก็คันเห็นเขามาขายจั่งได้กิน อาศัยซื้อกินหั้นแหละส่วนหลายก็ได้ของกินแบบบ้านๆบางปีก็บ่ได้กินเลย อันนี้เห็นเขาหามาขายหน้าโรงเรียนเลิกเรียนมาแล้วเพิ่นมาขายมื้อก่อนเพิ่นมาขายปลาข่อ มื้อนี้ก็มีอาหารแบบบ้านๆนั่นแหละมีไข่มดแดงมีปลาข่อมีหลายอันหลายแนว ตำบักเผ็ดแล้วก็สิตำจักจั่นลงไปโดนแล้วบ่ได้เฮ็ดจักสิเป็นแนวใดแล้วลืมสูตรคือกันนะอาหารแบบเก่าๆนี่ครับบ่ได้ค่อยได้เข้าครัวช่วงนี้เดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมันแล้วเด้อพี่น้อง ส้มเขาก็จะเอามากอกใส่พี่น้อง ปกติก็ตำนี่ก็ใส่ส้มอยู่บ่เนาะ ลืมเลยนะนี่ คือว่ามันส้มในโตแล้วบ่ โอ้ย เห็นหน้าเห็นตาเลย อืม โคกสิแตกบ่เนี่ยนะ มะกอกก็ยังแข็งกีเดอยู่พี่น้องเอ้ย เขาซ่องฟรีซไว้ เพราะว่า คันเฮาใส่ตู้เย็นธรรมดาแล้วมันเละ ก็เลยซื้อมาแล้วก็มาเข้าซ่องฟรีซไว้แล้วแบบว่า เอาออกแต่โดนแล้วก็ยังแข็งซ้ำมัน จะก็แข็งซ้ำมะกอกเลยเนาะ สิใส่ส้มมะกอกใส่ปลาแดกแป้งนัวแล้วก็คือสิแล้วแหละซ้ำนั่นแหละ ผักหอม เก็บจากหลังบ้าน ปลูกไว้พี่น้อง เราได้กิน มีหอมบัวหอมป้อมปลูกทางหลังบ้านมีผักตังสายผักหอมป้อม ผักซี ปลูกมะเล่น ก็หลายแนวอยู่ พอได้เก็บกิน บางเทื่อบ่ได้ไปซื้อตลาดก็พอได้เก็บ บ่ทันได้ซีมซ้ำใส่ผักหอมเลย ตามแบบบ้านๆนะพี่น้อง ใส่แต่ปลาแดกกับแป้งนัวหน่อยหนึ่ง ใส่หลายบ่ได้ยันผมหล่นผมก็หน่อยนะ เป็นตากินแล้วเดี๋ยวจะหน่อยสิให้เบิ่ง โอ้ยบ่เห็น สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์เด้อเนาะมื้อนี้เนาะ บ่ได้ยินดอกกับวาเลนไทน์วาเลนไทน์ เดี๋ยวสิตักให้เบิ่งพี่น้อง ชิมมาก่อน จางจักหน่อย ใส่ปลาแดก ปลาแดกแม่นปลาแดกที่ต้มสุกแล้ว ใส่หลายบ่ได้มันเค็ม แซ่บแล้วแซ่บแล้ว โอเค number one แล้วแหละพี่น้อง <coughs> นี่คือหน้าตาป่นจักจั่นใส่ปลาแดกข้าวคั่วหัวหอม แป้งนัวหมากกอก จะเข้มข้นเบิ่งสัดๆหน้าตาน่ารับประทานไหม เบิ่งเอาเอง ผักกับก็จะมีผักติ้ว มีมะเขือ ผักติ้วอ่อน มะเขืออ่อนๆพี่น้อง ก็จะเอาหัวบัวหัวหยังไปกับนำ ผักบัวผักเทียม บางคนก็มากัดกินกับผักบัว บัวสดๆนะพี่น้อง แล้วแล้วถ้าตะหมู่มาบัดนี้แล้วก็กิน มาเด้อมาเด้อใครอยากกินข้าวเที่ยงก็มากินนำกันป่นจักจั่น
มาเด้อจ้า กินข้าวกับป่นจักจั่นจ้ามาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า
มาเด้อมาเด้อ
กินนำกันกับสาวเตี้ย
กินข้าวนำกันจ้าแซ่บๆ
เพื่อนมากินนำนางหาก็เลิกเวียก พักเวียกบ่แม่นเลิกเวียก พักเที่ยง
พักเที่ยงจ้า
ส่วนอันบ่าวอินมาก็บ่ได้มาพี่น้องเพิ่นก็เลิกเวียกแล้วเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นกินแล้วเพิ่นว่านางพักเที่ยงอยู่คือกัน
ค่าอะไร
ต่างคนต่างไปเวียกพี่น้องเจอกันส่วนหลายก็วันเสาร์วันอาทิตย์ยังลูก
แปลกเงิน
แตกเท่าไหร่
นะเอาแสง
เอามาเลยแม่สิแตกให้ป้าเจ้าคือรวยแต่มีเงินบาทพู้นนะ สวยแล้วก็รวยมากลูกสาวก็ได้ทายาทก่อยพี่น้องเอ้ย
ทายาทอสูรได้นี่นาน
ทายาทอสูรสาดุลากินข้าวนำกัน จะกินกับหยัง กินข้าวกับหยังบ่แลกเงินให้ได้นี่
เอาขนม
เออ กินข้าวกับขนม มาได้ไหมกินป่นจักจั่นเห็นบ่มีป่นจักจั่นมีปิ้งปลาน้ำใดมาเด้อ มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวก่อนป่นจิโลเออ
แต่ว่าป่นจักจั่น
ป่นจักจั่นละเมอฮอดจิโลแล้ว
อืมอย่าขับสนเด้อ
ป่นจักจั่นหิวข้าวแห้งแล้วกินกับเจเตี้ย
มาเด้อจ้า
กับ คุณเอื้อยเนาะพี่น้อง กับพี่สาวแซ่บๆโดยพี่น้องกินข้าวก็เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้แน่สบายดี
อย่าลืมกด
ซับสไครบ์
subscribe ดูหัวสีไข่
หัวสิงไคใบขี้หูดยัง